สวัสดีพี่น้องนักลงทุนสายเลือดบล็อกเชนทุกคนทุกท่านพฤหัสบดีที่ 6 พฤศจิกายน 2025 นะครับ วันนี้Fear and Greed Index 27 จากเมื่อวานนี้ 23 กับบรรยากาศที่ตลาดคริปโต เริ่มเห็นแสงสว่างปลายอุโมงค์ แสงสว่างจากเหตุการณ์เมื่อคืนนี้ นะครับ เมื่อคืนนี้ที่เราเล่าไปเมื่อวานลุงทรัมป์หรือคดีภาษีลุงทรัมป์เนี่ยมีการไต่สวนจากศาลสูงสุด เพื่อนสมาชิกถามเข้ามาบอกว่า คำตัดสินแบบไหนถึงจะดีกับตลาดครับ ถ้าลุงทรัมป์แพ้จะเป็นผลดีหรือผลเสียคะคุณบอลเรื่องภาษีค่ะ ก่อนอื่นเลยเมื่อคืนเนี่ยเป็นแค่การไต่สวนย้ำนะครับศาลสูงสุดมี 9 ท่าน จะชนะคดีเนี่ยต้องมี 5 เสียงขึ้นไป นะแต่เมื่อคืนเนี่ยเป็นการไต่สวน และสมมุติ วันตัดสินคดีซึ่งเราไม่รู้เมื่อไหร่เนี่ย ถ้าลุงทรัมป์ชนะ สมมุติศาลบอกว่าโอเค อำนาจฉุกเฉินของประธานาธิบดี คุณสามารถเก็บภาษีขึ้นภาษีกับประเทศไหนเมื่อไหร่ก็ได้เนี่ย หมายความว่าอะไร หมายความว่าความไม่แน่นอนบังเกิด นักลงทุน นอนต้องหลับตาแค่ข้างเดียว เราไม่รู้ว่าเมื่อไหร่ลุงทรัมป์ตื่นมาแล้วแบบขึ้นภาษีประเทศนี้ตอบโต้ประเทศนี้ด้วยภาษี ไปงาน G7 G อะไรก็ตามเจอประธานาธิบดีประเทศนี้เหยียบเท้าวันรุ่งขึ้นขึ้นภาษีเนี่ย ความไม่แน่นอนเกิดขึ้นได้ และ ตัวเลข CPI อาจจะสูงขึ้น CPI สูงขึ้นเฟดไม่ลดดอก นะครับ แต่ถ้าลุงทรัมป์แพ้ศาลบอกว่า ประธานาธิบดีไม่มีอำนาจฉุกเฉินในการขึ้นภาษีกับใครเมื่อไหร่ก็ได้เนี่ย หมายความว่ายกภูเขาออกจากอก ไม่มีเซอร์ไพรส์อีกแล้ว ทุกอย่างต้องผ่านสภาคองเกรส ข้าวของต้นทุนอาจจะถูกลง คนอาจจะมีกินมีใช้ มีเกียรติมีศักดิ์ศรี มีเงินเหลือมาซื้อคริปโต ซื้อหุ้น เฟดเห็น CPI ลดลง อาจจะลดดอก นะครับ ทีนี้แน่นอนทีมทนายของลุงทรัมป์เนี่ยไม่ใช่ทนายที่แบบเพิ่งสอบตัวทนายผ่าน นี่คือขีปนาวุธวงการการกฎหมาย ทนายความจอห์นดีนซาวเออร์ แกเป็นนักกฎหมายจบฮาร์วาร์ด แล้วก็เป็นอดีตอาจารย์สอนกฎหมาย นะสหรัฐอเมริกาเนี่ยคล้ายประเทศไทย สู้ติดแน่แพ้ติดนาน แต่ถ้าคุณมีทนายความแบบนี้ บ่ายสองขึ้นศาลบ่ายสาม กิน MK เพราะอะไร หลุดทุกคดี แต่เมื่อคืนเพื่อนๆ มันมีเซอร์ไพรส์มันมีการเหตุการณ์ชนต่อ เหตุการณ์ คำพูดของผู้พิพากษา 3 ท่านที่วันนี้ไวรัลกระจายบนโลกโซเชียลทุกวงการ ความเห็นผู้พิพากษาท่านนี้นะครับบอกว่าการเก็บภาษีเป็นอำนาจของสภาคองเกรสไม่ใช่อำนาจของประธานาธิบดีทรัมป์บอกว่าการเก็บภาษีนำเข้าสินค้าเนี่ยไม่ถือเป็นการเก็บภาษีแต่จริงๆแล้วมันคือภาษีนั่นแหละ เพราะท้ายที่สุด มันจะต้องเก็บจากคนอเมริกันเข้าสู่รัฐ นะครับ ท่านนี้บอกว่า อำนาจฉุกเฉินที่ทรัมป์อ้างอิงในการขึ้นภาษีศุลกากร มันคืออำนาจในการเก็บภาษีนำเข้าสินค้าใช่ไหม แต่ในพรบฉุกเฉินเนี่ย มันไม่ได้เขียนว่า ให้ประธานาธิบดีมีอำนาจขึ้นภาษีศุลกากรเลย นะครับ ส่วนผู้พิพากษาท่านนี้ เป็นบุคคลที่ลุงทรัมป์แต่งตั้งเป็น conservative ผู้พิพากษา นีล กอร์ซัช และเป็นคนที่เมื่อคืนเนี่ยแทบจะตอกฝาโลงคดีลุงทรัมป์ ท่านใช้คำนี้นะฮะท่านบอกว่า ในเชิงปฏิบัติเนี่ย ถ้าพรบฉุกเฉินให้อำนาจประธานาธิบดี ในการเก็บภาษีศุลกากรกับใครเมื่อไหร่ก็ได้ มันแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยที่จะเอาอำนาจนั้นคืนมานะ คือที่ท่านอธิบายเนี่ยมันหมายความว่า ถ้าเราให้คาถาหรือให้อำนาจเต็มที่กับประธานาธิบดี ในการ ขึ้นภาษีกับใครเมื่อไหร่ก็ได้เนี่ย เราเอาคืนมาไม่ได้แล้วประธานาธิบดีกลายเป็นจักรพรรดิไปแล้ว และมันขัดแย้งกับการปกครองของสหรัฐอเมริกานะสหรัฐอเมริกามี3 branch legislative executive judicial นิติบัญญัติบริหารตุลาการ แต่ถ้าประธานาธิบดีมีอำนาจสูงสุดมันผิดทั้งระบบทั้งระบอบ มันทำไม่ได้เพราะฉะนั้น ถึงแม้ผู้พิพากษาที่ แต่งตั้งจากลุงทรัมป์เนี่ยยังมองว่า ลุงทรัมป์ไม่มีอำนาจ นะอำนาจนี้ มันเป็นไปไม่ได้เลยที่แบบประธานาธิบดีจะแบบ ทำได้ตามอำเภอใจโดยไม่ต้องผ่านสภาคองเกรสนะครับ ก็เมื่อคืนเนี่ยเพื่อน โดยรวมถือว่าดีไม่มากก็น้อยทำให้ตลาดหุ้นตลาดคริปโต NASDAQ Dow Jones S&P Bitcoin เกาะแท่งเขียวเหมือนติดบอลลูน นะครับ ไทม์ไลน์ต่อไป เราต้องรอฟัง opinion จาก ผู้พิพากษาจากศาลสูงสุดซึ่ง วันและเวลายังไม่ออกมาแต่ถ้ามีอะไรคืบหน้ามาเล่าสู่กันฟังแน่นอน โดยรวมถือเป็นนิมิตหมายที่ดี เพื่อนๆทางบ้านที่ตามข่าวตามคดีนี้ คิดยังไงมองไงมีอะไรเสริมคอมเมนต์เข้ามา วันนี้เนื้อๆประมาณนี้นะครับ เช่นเคยนะครับ การ์ดอย่าตกทั้งในเรื่องสุขภาพและในเรื่องการลงทุน ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดี ขอให้ปลอดภัย DuuTorPai ครับผม
Bitcoin จะขึ้น จะลงยังไงไม่รู้สีเริ่มวิ่งไปบนฟ้าแต่แกจะแพง XRP จะบินไปจะได้กลับมาแล้วจะยังไง ต้องดูต่อไปอะ BNB อยู่ในมือก็ถือต่อไปจะแค่หมาเห่าหรือจะรวยล้นฟ้าต่อไปฟ้าจะยังไงไม่มีใครรู้แต่ขยับบอสตาร์เซซับและเชนรู้นำแต่เราไม่กลัวตลาดมันแรงมันขึ้นซัดใจ โลกการเงินมันเปลี่ยนเร็วไปถ้าอยากรู้จริงๆ ต้องดูต่อไป ใครเล่นสั้นใครถือยาวก็แล้วแต่ไม่ต้องรีบ อย่าใจร้อนให้ไวอนาคตคริปโตต้องดูต่อไป ใครจะรวย ใครจะจน ใครจะหลุด ใครจะไป เรื่องของเหรียญเรื่องของใจไม่มีใครตอบได้ โฮเดียวกันไว้แล้ววันหนึ่งคุณจะเข้าใจ คำเดียวสั้นๆเราต้องดูต่อไป BNB อยู่ในมือก็ถือต่อไป GA จะแค่หมาเห่าหรือจะรวยล้นฟ้าต่อไปว่าจะยังไงไม่มีใครรู้ เวกเตอร์ต่อไปเคยล้มอยู่ในมือก็ถือต่อไป GA จะแค่หมาเห่าหรือจะรวยล้นฟ้าต่อไปว่าจะยังไงไม่มีใครรู้เวกเตอร์อยากไป